ครับ ครับวันนี้เราทำอะไรรับประทานกับคุณฟ้าครับ
วันนี้นะครับผมเราจะทำ เมนูนะครับ3อย่างก็คือเมนูแรกก็คือย่างเนื้อเมนูที่2คือย่างหมูแล้วก็เมนูที่3ก็คือเราจะ ต้มเพลี้ย
อืม
แต่ว่าเพลี้ยได้ตกแตกไปแล้วครับ ต้มหมดทุกที
อ้าวมาดูครับเนื้อย่างเป็นไงบ้าง
แซ่บอีหลี
มาดูครับเนื้อย่างต้องพริกเนื้อเลยครับ โอ้โหนี่ครับเนื้อย่างของเรา นี่ครับย้อยปกปกเลยครับ สุดยอดมีเดียมเลยครับ
น้ำย่อยโป๊ก
น้ำย้อยปกปกเลยครับเนี่ย
ยอด
ย่างครับเนื้อย้อยปกปกเลยครับเนี่ย
ใครได้กินต้องติดใจครับ
วันนี้มีทั้ง
ยังไม่ใส่มะนาวใช่ไหม
ย่างไม่อันขม
อันนี้ขม อันนั้นเปรี้ยว
อ๋อ
ครับ สูตรเด็ดต้องมีอะไรครับดู ยี่ห้ออะไรครับนี่ครับ
สูตรเด็ดต้องนี่ครับ
ขมครับ ของแท้ครับ
นี่ครับ
น้ำจิ้มบัว น้องพรครับน้องพร
สุดยอดเลยครับตีนภูครับ
มา ตีนผู คุณฟ้ามาครับอันนี้น้ำจิ้มเลยครับน้ำจิ้มเปรี้ยวใช่ไหม
มันจะเปรี้ยวครับยืมช้อนหน่อยมันจะได้เปื้อน
มันต้องขมๆอันนี้
จิ้มเปรี้ยวนะ สุดยอดครับ